ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับบอกกันไว้ก่อนนะครับคอมพังครับยังหาตังซ่อมไม่ได้ภาพเสียงอาจจะไม่เต็มระบบไม่ว่ากันนะครับมาดูเรื่องของสจ.กอล์ฟศิระดนัยพลายด้วงครับวันนี้มีการประชุมสภาอบจ.สงขลาสมัยวิสามัญครั้งที่1มีการพูดคุยกันเรื่องการถอดถอนสจ.กอล์ฟครับสรุปว่ามติสภาวันนี้ยังถอดถอนสจ.กอล์ฟไม่ได้นะครับเพราะอะไรไปฟังนายทวีศักดิ์อรันดรประธานสภาอบจ.สงขลาและก็นายวรพงษ์ปราบรองประธานสภาอบจ.สงขลาชี้แจงให้ฟังเองดีกว่านะครับ งานนี้ยาวไปยาวไปสรุปความเอาเป็นว่าบางทีการทำให้คนถูกใจอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ฟังครับ
ไงบ้างครับ
ผลประชุมก็คือมติในที่ประชุม ให้หารือผู้ว่าราชการจังหวัดก่อนครับ
ทำไมถึงต้องหารือผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
คือ มันมี ข้อระเบียบบางอย่างนะครับที่ได้มาจาก ศาลปกครองที่เขาเคย พิพากษามาแล้ว นะครับ
พอจะยกตัวอย่างวนก่อนได้ไหมครับ
ขยายความนิดหนึ่งครับ
ครับคือสมาชิกบางท่านเนี่ยครับเอา แนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดของจังหวัดนครราชสีมามาประกอบในการอภิปรายนะครับ เพราะว่ากลัวเราจะลงมติแล้วจะไปขัดระเบียบข้อบังคับการประชุมในข้อ 72 นะครับในระเบียบการประชุมข้อ 72 ที่ให้ผู้ถูกกล่าวหานะครับได้มีโอกาสชี้แจงจนหมดข้อสงสัยนะครับแล้วมาบวกประกอบกับ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 ในมาตราที่ 30 นะครับกลัวจะมาขัดในระเบียบเนี่ยครับจึงสภามีความเห็นว่าอยากจะขอหารือท่านผู้ว่าซึ่งเป็นผู้กำกับดูแลอบจ.ของเราเนี่ยครับก่อนถ้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัด มีความเห็นเป็นยังไงก็เราก็ต้องทำตามที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดว่านะครับ
ใน
ประเด็นหารือนี่คือหารือในประเด็นไหนนะคะ
ประเด็นที่ว่า ผู้ ถูกร้องเนี่ยครับไม่ได้อยู่ในที่ประชุมแล้วเกิดความไม่เป็นธรรมกับเขาเนี่ยครับในการที่จะเข้ามาชี้แจงต่อที่ประชุมเนี่ยครับ
แต่ก่อนหน้านี้เราเหมือนเรามีการคุยกันเรื่องข้อกฎหมายข้อนี้มาก่อนแล้วอะค่ะตั้งแต่ 26 พฤษภาคมจนมาถึงวันนี้วันประชุมเนี่ยค่ะก่อนหน้านี้เราไม่ได้มีการหารือกับนักกฎหมายนิติกรหรือว่าใครเลย
นิติกรก็แนะนำมาแบบนี้ครับ
ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเนี่ยครับผู้ว่าโยนเรื่องกลับมาให้อบจ.พิจารณาอีกครั้งเนี่ยอบจ.จะทำไงครับ
ก็ต้องไปตามที่ผู้ว่าท่านแนะนำมาครับ
เพราะว่าเหมือนรอบก่อนผู้ว่าก็โยนกลับมาแล้วว่าอยู่ในดุลพินิจแล้วก็อบจ.สามารถจะตัดสินเรื่องนี้ได้เลย
ดุลพินิจก็ต้องอยู่ในแนวทางของกฎหมายด้วยนะครับ
คือผู้ว่าบอกแล้วว่าถ้าเรามีมติที่ประชุมอย่างไรให้ทำหนังสือไปหาท่าน นะครับ
ทีนี้สังคมเขาก็มองว่าอบจเป็นการประวิงเวลาซื้อเวลาไปเรื่อยๆหรือเปล่า
ไม่ใช่นะครับเราต้องทำยุทธระเบียบ การประชุมสภานะครับ
ต้องทำตามข้อบังคับนะครับ แล้วในเมื่อความเห็นมันไม่ตรงกันเนี่ยครับในการตีความหมายนะครับเราก็ต้องหารือผู้ที่กำกับดูแลเราเนี่ยครับ
แต่ว่าสมาชิก มีการกระทำผิดในแง่ของจริยธรรมที่ชัดเจนอย่างนี้เราไม่ได้พิจารณาข้อนี้เหรอครับ
ใน ตรงนี้ครับ ในการพิจารณาจริยธรรมเนี่ยครับถ้าดูในระเบียบข้อบังคับเนี่ยครับมันไม่ได้บอกว่าเราจะต้องลงโทษเขายังไงครับมันไม่มีบทลงโทษนะครับ ตรงนี้ครับประมวลจริยธรรมเนี่ยครับ
แล้ววันนี้ครับสามารถหลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วสามารถรู้ผลได้ไหมครับ
รู้ผลหมายถึงว่า
รู้ผลการประชุมนะครับว่าจะมีการรายชื่อถอดถอนอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็วันนี้จะไม่มีการลงมติถอดถอนกันก่อนครับต้องหารือท่านผู้ว่าก่อนครับ
เบื้องต้นที่ประชุมลงมติเสียงเป็นยังไงบ้างครับเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ครับให้ส่งหนังสือถึงผู้ว่า
เสียงเดี๋ยวผม ขอให้ดูในรายงานการประชุมดีกว่าครับ
เราเลื่อนประชุมไปกี่วันเพื่อรอ
ก็ต้องรอท่านผู้ว่าถ้าท่านผู้ว่าตอบมาเร็วเราก็เปิดประชุมได้เร็วครับ
วันนี้จะทำหนังสือถึงผู้ว่าเลยไหมคะ
น่าจะทำเลยครับ
ทีนี้ผลที่ตามมาก็คือเรารู้อยู่แล้วว่า ขัดกับความรู้สึกประชาชนและจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของจังหวัดสงขลาตรงนี้ในฐานะประธานกับรองประธานสภาอบจเราจะรับผิดชอบสิ่งนี้ยังไงครับ
และอยากจะบอกอะไรกับคนสงขลาเรื่องนี้ค่ะ
บางทีการทำให้ถูกใจเนี่ยครับมันอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้แต่พวกผมเนี่ยครับ สภาอบจเนี่ยต้องยึดระเบียบข้อบังคับต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายครับเดี๋ยวจะมีผลมาย้อนหลังกับสมาชิกหลายๆท่านนะครับ
เราได้มีการประสานเพื่อให้ด้วยลายลักษณ์อักษรหรือว่าประสานทางศาลเพื่อ conference ให้เขาชี้แจงจนได้ข้อยุติเนี่ยค่ะอันนี้มันสามารถทำได้ซึ่งเรามีการประสานไปบ้างหรือยังคะ
ในขั้นตอนแรกเราก็ประสานไปที่ภูมิลำเนาเขาเนี่ยครับแต่ที่ศาลเนี่ยยังไม่ได้ทำหนังสือไปครับต้องหารือผู้ว่าว่าเราจะทำไปได้ถึงในขนาดนั้นหรือเปล่าครับ
จะถึงขั้นนั้นหรือเปล่าครับในมุมมอง
ถ้าท่านผู้ว่าแนะนำมาเราก็ต้องทำครับ อาจจะครั้งหน้าถ้าเกิดมีการประชุมอาจจะต้อง conference มาครับอยู่ที่หน่วยคุมขังเขาว่าเขาจะ ดำเนินการให้เราหรือเปล่า
ตามระเบียบนี้ชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรได้ไหมครับหรือว่าไงครับ
มันน่าจะเป็นอำนาจของประธานของรองประธานในการที่จะประสานเพื่อให้มันได้ข้อยุติอะค่ะ
มีข้อวิจารณ์ว่ามีการตั้งธงไว้แล้วว่าจะซื้อเวลาโดยการ ยืดเวลาการพิจารณาวันนี้จะไม่ลงมติ และผลการประชุมก็ไม่มีการลงมติจริงๆ จะอธิบายข้อนี้ยังไงครับ
ไม่นี้เพราะมันเป็นเอกสิทธิ์ของสจทุกท่านนะครับเราไม่ได้ไปชี้นำเขาเลยนะครับ ทุกคนก็ลงไปตามความรู้สึกของเขานะครับ
อันนี้อบจสงขลาครับตอนนี้มันมีสจครับเป็นสองพวกครับ พวกที่ลงคะแนนกับพวกที่ไม่ลงครับในมุมมองประธานสภากับรองประธานมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวครับต้องอธิบายก่อนว่าลงคะแนนหมายถึงอะไรไม่ลงคะแนนหมายถึงอะไรก่อนครับ
ลงคะแนนเสียงที่มีรูปปรากฏมาในเพจต่างๆครับที่ไม่เห็นด้วยครับ
อันนั้นไม่เกี่ยวกับลงคะแนนนะครับ เกี่ยวกับลงชื่อเพื่อขอให้เปิดประชุมสภาครับ ไม่ใช่ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ถ้าเกิดทั้งหมดเนี่ย ที่ลงชื่อมาให้ลงมติ มันก็ต้องลงมติครับวันนี้ แต่ทุกคนหลายคนอย่าว่าทุกคนนะหลายคนเห็นควรว่าน่าจะต้องนำเรื่องนี้หารือผู้ว่าก่อนครับ
คาดว่าภายในสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนได้ไหมครับ
อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้
ผู้ว่าราชการครับ
ครับ
แต่ทีนี้สมาชิกเนี่ย